ไม่ใช่ตอนนี้ลูก
เรื่องที่เราจะเรียนต่อไปนี้นะคะ จะอยู่ในวิชาของหน้าที่พลเมืองนะ เรื่องที่เราจะเรียนต่อไปนี้คือ เป็นเรื่องของการปฏิบัติตนตามข้อตกลงนะคะ กติกากฎระเบียบหน้าที่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ
เปิดแล้วค่ะ
คราวนี้มาดูผังสาระการเรียนรู้นะคะว่าในเนื้อหาหัวข้อใหญ่ของมันเนี่ยประกอบไปด้วยเนื้อหาย่อยอะไรบ้างนะคะ การปฏิบัติตนตามข้อตกลงนะคะกฎ กติกากฎระเบียบหน้าที่ในชีวิตประจำวันประกอบไปด้วย3ส่วนนะคะ ก็คือการปฏิบัติตนในครอบครัว การปฏิบัติตนในสถานที่สาธารณะ และการปฏิบัติตนในโรงเรียนนะคะ ประกอบไปด้วย3อย่าง แต่ว่าวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของ มันเป็นการทบทวนนะคะ เรื่องนี้นักเรียนจะเรียนไปแล้วนะคะ การปฏิบัติตนในครอบครัว นักเรียนจะมีบทบาทอย่างไรนะคะ มาดูความหมาย ตัวนี้จะทบทวนเนื้อหาจากครั้งที่แล้วจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ทุกคน ทุกครอบครัวนะคะ มีข้อตกลง กติกากฎระเบียบและหน้าที่ที่สมาชิกทุกคน ต้องทำตามเพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย และความสงบสุขในครอบครัวนะ ถ้ามีใครคนหนึ่ง ถ้ามีใคร คนใดคนหนึ่งไม่ปฏิบัติตามกฎในครอบครัว ก็จะทำให้ครอบครัวนั้นไม่มีความสุขนะคะ
ค่ะ
ต่อมา อันนี้เป็น หน้าที่
ได้บอล่ะ
เป็นหน้าที่ นักเรียนใครเปิดไมค์เอ่ย แล้วพูด แทรกขึ้นมาในขณะที่ครูสอน มาดูภาพแรกนะคะ เป็นหน้าที่ที่นักเรียนจะต้อง ช่วยเหลือในครอบครัวนะคะ ภาพนี้คือจัดเก็บที่นอนและห้องนอนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ตื่นเช้ามา ครูว่าปกตินะตื่นเช้ามาไม่พับหรอกที่นอนไม่เก็บด้วยไม่เก็บหมอนเข้าที่ไม่พับผ้าห่มของตัวเองนะตื่นมาแล้วก็ลุกขึ้นเลย บางคนน้ำไม่อาบด้วยตอนเช้าใช่ไหมยอมรับมาดีๆเลย ใครไม่อาบน้ำเช้าบ้าง อ่ะในตอนเช้านะคะนักเรียนเวลาตื่นจากที่นอนมานักเรียนจะต้องพับผ้าห่มของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ช่วยงานบ้านนะคะตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเช่น ช่วยแม่ล้างจานกรอกน้ำกวาดบ้านถูบ้านเก็บขยะภายในบ้านนะคะอันนี้คือเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องช่วยกันในครอบครัวเป็นหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันนะคะ ต่อมา ช่วยกันประหยัดพลังงานโดยปิดน้ำและไฟฟ้าที่ไม่ใช้เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะเวลา เราไม่อยู่บ้านเราจะออกไปข้างนอกแล้วเราก็ต้องปิดน้ำปิดไฟนะคะไม่เปิดทิ้งไว้นะเพราะว่า มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะหมุนตลอดเวลาถ้าเราเปิดใช้งานมันนะคะแล้วก็ ถ้าเราเปิดทิ้งไว้เราก็จะเสียค่าไฟเยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันประหยัดนะคะ
เปลือง
แล้วก็
เรื่องง่ายๆนั่นก็คือเปลืองไฟ
เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ไหนมีใคร เวลาพ่อแม่ บอกหรือสอนไหนมีใครขึ้นเสียงใส่ไหม มีใครชอบขึ้นเสียง
หนูไม่เคยค่ะ
ลบ
นี่
ดีๆลูกนบกูไม่รู้ลูก
ตั้งแต่เราเรียนมานะ
ที่ได้ยินเสียง
ไม่
ระดับ
ครับ
ครูเคยเนี่ยเวลาเราเรียนออนไลน์เนี่ยครูสังเกตเห็นพฤติกรรมหลายๆคนเลย แล้วก็มีคนที่เห็นชัดด้วยเวลาผู้ปกครองบอก แล้วนักเรียนตะคอกเสียงใส่ นะคะแล้วก็ทำสีหน้าที่ไม่ดีเลย นะ เรียนผ่านออนไลน์ครูเห็นนะคะพฤติกรรมของหลายๆคนบางทีครูสอนอยู่ไม่ได้ตั้งใจฟังด้วยตามองไปทางไหนก็ไม่รู้แต่ครูบอกว่าให้มองอยู่ที่หน้าจอเพราะว่าเนื้อหาที่ครูสอนอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของนักเรียน อ่ะตรงนี้มาดู
หนูไม่เคยเถียงแม่เลย
พูดไม่พอนี่บาปใช่ไหมคะคุณครูคะ
อะไรนะคะ
บาปไหมคะ
อะไรนะคะ
บาปไหมคะ พูดไม่เพอกับคุณแม่คุณพ่อค่ะ
บาปมากเลยค่ะ เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิดเราเป็นผู้อบรมสั่งสอนนะคะ
บาปมาก
ทั้งทำงาน
ที่หนูด่า พ่อแม่ค่ะ
เหนื่อยด้วย เพราะฉะนั้นอย่าเอาเป็นแบบอย่างนะคะ อ่ะคราวนี้มาดูความหมาย
โอเคไหม
ข้อตกลงกติกากฎระเบียบหน้าที่ของสมาชิกในแต่ละครอบครัวนะคะอาจจะต่างกันแตกต่างกันแต่มีเป้าหมายเดียวกันคือทำให้สมาชิกในครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะเกิดความรักความอบอุ่น ไม่มีความขัดแย้งกันนะ มาดูภาระงาน ให้นักเรียนนะคะเปิดไปของวิชาใบงานของวิชาหน้าที่พลเมือง
เปิดแล้วค่ะ เปิดแล้วครับ เปิดแล้วค่ะ
จะอยู่ในหน้านี้เดี๋ยวครูเปิดให้ดู
เปิดแล้วครับ
ไม่เปียก
เปิดแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะเปิดแล้วค่ะ
อาจจะอยู่ในหน้านี้นะคะจะเป็นแผนผังให้เป็นรูปแมวนะ หัวข้อคือการปฏิบัติตนในครอบครัว
หนูยังหาไม่เจอเลยอะค่ะครูหนูขอเวลาก่อน
นักเรียนเปิดหาเลยค่ะ จะเป็นรูปมีแมวแล้วก็จะมีรูปลูกศรแล้วก็คล้ายๆดอกไม้อยู่5 ดอก คราวนี้ ในช่องว่างเขาให้เราทำอะไร เขาให้นักเรียนนะคะ
ดูก่อนดูแมวก่อน
เขียนแผนผังความคิดการปฏิบัติตนในครอบครัวว่านักเรียนทำอะไรบ้าง
ดูแมว
เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้1ข้อ แต่ที่เหลือนักเรียนต้องทำเองนะ เพราะว่าใบงานนี้เก็บคะแนนด้วย แล้วก็อย่าลืมตกแต่งให้สวยงามนะคะ
ใส่ชื่อนามสกุลข้างบนให้เรียบร้อยเลยใส่ไป
ใครถอนหายใจเอ่ยเสียงดังมากเลยแล้วครูได้ยินชัดเจนด้วย
นั่น
อันแรกเขียนว่าอะไรดี การปฏิบัติตนในครอบครัว
ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านค่ะ
ให้พ่อแม่ทำงานบ้านค่ะ
เองนะคะ
โอเค ช่วยพ่อแม่ ทำงานบ้าน
ช่วยพ่อแม่ล้างจานครับ
อันนี้จะอยู่ในทำงานบ้านนะคะไม่ต้องเขียนแยกเช่น ล้างจาน
คุณครูขาเอาคำช่วยพ่อแม่ปลูกต้นไม้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ทำอะไรได้อีก นอกจากช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านแล้ว
ช่วยพ่อแม่ดูแลน้องค่ะ
ช่วยพ่อแม่รดน้ำต้นไม้ค่ะ
งานบ้านเนี่ยจะรวม ได้หลายอย่างเลยนะนักเรียน รดน้ำต้นไม้ ล้างจานกรอกน้ำตัวนี้จะอยู่ในข้อที่1จะอยู่ในช่องที่ครูเขียนหมดเลยแต่อันนี้คือเป็นการยกตัวอย่าง เมื่อกี้ที่ครูพูดไป
ช่วยพ่อแม่เลี้ยงน้องค่ะ คุณครูครับ ผมไม่เห็นจอคุณครูอะครับ เห็นแต่เพื่อนๆนะครับ
อ้าวนักเรียนไม่เห็นเหรอ
หนูเห็นค่ะ
ครับ
อ้าวทำไมมีเพื่อนเห็นอ่ะ
หนูเห็น คุณคะ
หนูลองออกจากกลุ่มแล้วเข้าใหม่ก็ได้ ข้อที่สองเป็น
ให้ก่อน
ช่วย แม่เลี้ยงน้อง
คุณครูขาที่บ้านหนูเลี้ยง
คะ
คุณครูค่ะ
กระบองทุกต้นเลยค่ะ
วันนี้มีอันนี้ คุณครูค่ะวันนี้มี คณิตไหมคะ
ไม่มีค่ะเราเรียนไปเมื่อวานแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงคุณครู
ไม่ได้ยินเหรอคะได้ยินยัง
ได้ยินแล้วค่ะคุณครู
นักเรียนใครเปิดไมค์อ่ะเพราะว่าเสียงฝั่งนั้นน่ะ ดังแทรกขึ้นเข้ามาด้วย มีคนที่อยู่กับพี่ใช่ไหมแล้วพี่ก็กำลังเรียน วิชาวิทยาการคำนวณอยู่แน่ๆเลย น่ะมีช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ช่วยแม่เลี้ยงน้อง ทำอะไรได้อีก เชื่อฟัง
เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เชื่อฟังคำสอน
ใช่อันนี้สำคัญมาก
พ่อแม่ค่ะ
ใช่แล้ว เชื่อฟัง สองอันข้างล่างคิดเองนะคะ เพราะว่าจะเป็นคะแนน เดี๋ยวครูจะพูดไปเปยให้แต่ว่าครูไม่เขียนสองข้อข้างล่างให้ดูนะ เชื่อฟังแล้วจะต้องทำอะไรได้อีก เมื่อเราอยู่ในครอบครัว
เก็บเสื้อผ้าช่วยพ่อแม่ค่ะ
อันนั้นมัน ทำงานบ้าน
มันจะอยู่ในทำงานบ้าน
ตั้งใจเรียนครับ
ตั้งใจเรียน อะไรได้อีก อีกสักข้อนึง
สระอาถูกแล้วใช่ปะ เอ
ครูขาช่วยพ่อแม่เก็บผ้าได้ไหมคะ
ช่วยพ่อแม่เก็บผ้าจะอยู่ในงานบ้านนะ เอาอีกสักข้อหนึ่งที่ต่างจาก นี้ น้ำมนต์แอบเขียนหน้าจอครู
โอ้ ยอะ เดี๋ยวไม่พอ
เขียนตรงกลางก็ได้
โอ้เขียนตรงกลาง
คุณครูคะหนูเคยเก็บเสื้อผ้าช่วยยายกับพ่อแม่อยู่ค่ะ
แล้วใครถามใช่ไหม ใครถาม
เขาอยากบอกครูเหรอลูก
ใครแทรกขึ้นมาเอ่ย เชื่อฟังคำสั่งสอนตั้งใจเรียน ไม่พูดโกหก ก็ได้
แม่ไหนบอกว่ามันเลื่อนบนกระจกไม่ได้ไง พี่ม่านเบาเสียง
เสียงใคร
ซักทีสิ
เขียนเสร็จแล้วครับ
เห็นน้ำมนต์สองเหมือนดุใครก็ไม่รู้อ่ะ
รัตนรัตน์ชื่อเล่นว่าอะไรคะ รัตนรัตน์ หนูชื่อเล่นว่าอะไร
น้ำมนต์สองค่ะ
อ๋อ
ชื่อเล่นชื่อว่าน้ำมนต์สองค่ะ
น้ำมนต์สอง ใครที่เขียนเสร็จแล้วครบทั้ง5ข้อนะคะ นักเรียนระบายสี แล้วก็ ตกแต่งให้สวยเลย เพราะว่าอันนี้เป็นรูปเป็นร่างมาให้หมดแล้ว ให้นักเรียนทำระบายสีคล้ายดอกไม้ก็ได้ ดอกละสีไปเลย